คุณผู้ชมครับแม้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะป่วยไม่สบายติดโควิด -19 นะครับแล้วก็ลาปฏิบัติราชการเมื่อวานนี้นะฮะแต่ท่านก็ยังคงติดตามงานตลอดนะฮะแล้วก็แสดงความยินดีหลังจากทราบข่าวว่าร่างพรบสมรสเท่าเทียมผ่านสวเป็นที่เรียบร้อยแล้วย้ำว่าประเทศแรกในอาเซียนของไทยเนี่ยที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็เฉลิมฉลองกันได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีท่านโพสต์ X ชื่นชมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจากหัวใจที่ช่วยกันผลักดันร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมจนผ่านมาถึงจุดนี้พวกเราต่อสู้เรียกร้องกันมายาวนานเพราะเราเชื่อในสิทธิที่เสมอภาคและเท่าเทียมกันของทุกคนวันนี้เป็นเวลาของเราทุกคนแล้วกฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับนี้นอกจากจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศสามารถแต่งงานกันได้แล้วคู่รักที่แต่งงานกันยังมีสิทธิทุกอย่างตามกฎหมายเช่นเดียวกันกับสามีภรรยาทุกคู่ วันนี้เรามีกฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นประเทศที่ 3 ของเอเชียและเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เราจะเดินไปด้วยกันต่อเพื่อผลักดันกฎหมายและข้อเรียกร้องอื่นๆอีกทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีบอกด้วยนะครับว่างานฉลองที่ทำเนียบรัฐบาลเราฉลองให้กับความสำเร็จที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านฉลองให้กับจุดเริ่มต้นของความรักที่เท่าเทียมความหลากหลายไม่ใช่ความแตกต่างขอให้ทุกความรักงดงามและเต็มไปด้วยพลังนี่ท่านนายกโพสต์แล้วก็เต็มไปด้วยพลังจริงๆครับ ขณะที่นายวราวุฒิศิลปะอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกนะครับว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับนี้นับเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทยขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องงานนี้ไม่มีการเมืองไม่มีฝากฝั่งรัฐบาลไม่มีฝั่งฝ่ายค้านแต่ทำเพื่อคนไทย 66 ล้านคนพี่น้อง LGBTQ ได้รับสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนทุกเพศทุกสถานะไปฟังเสียงรัฐมนตรีวราวุฒินะครับ
จากนี้ไป พี่น้องชาว LGBTQ หรือคนสองคนจะสามารถแต่งงานอยู่กินด้วยกันเป็นครอบครัวมีสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดทรัพย์สินสมรสของคู่สมรสไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการแทนในทางอาญา ไม่ว่าจะเป็นมรดก